เป็นแม่ค้าอยู่ร้านขายของชำขายมากว่า ห้าสิบ ปีแล้วค่ะ ถ้าเราเป็นร้านโชห่วยแบบเดิมอ่ะ เราจะล้าหลังอ่ะ แล้วเราจะจับลูกค้ากลุ่มใหม่ไม่ได้
ตอนนี้บริการอะไรที่ร้านเรามีแล้วร้านอื่นไม่มี
ก็มีบริการมือถือ เราจะเช็คโทรศัพท์ให้ผู้สูงอายุหมดนะคะ เสียงไม่ได้ยินหรือว่าข้อความกินเงิน แล้วก็มีบริการรับค่าน้ำค่าไฟหลังจากหมดเขต อย่างบางทีเขาปวดหัวมาอย่างเงี้ยเราจะสังเกตแล้วเราต้องจับเขาวัดความดันเลย
โอ้โหมีด้วยครับ
ใช่ ถ้าความดันเขาสูงบอกป้าต้องรีบไปโรงพยาบาลนะ
เขาชอบช่วยเหลือชาวบ้านเนี่ย คนไหนเดือดร้อนนี่ไปเขาช่วยเหลือหมดเลย
ไม่ว่าใครจะตกทุกข์ได้ยากกดช่วยก็หมด
อยากให้อยู่นี่ไปนานๆ เราไม่รู้จะอยู่ไปได้แค่ไหน
ขายของมาตลอดเลยป่ะคะ
ไม่ใช่ค่ะ ไปทำงานหลาย ๆ อย่างก่อนค่ะ
อ่าทำอะไรบ้างคะ
ก็ จบคณะสาธารณสุขศาสตร์ แล้วก็ไปเป็นเลขาวอร์ด เสร็จแล้วก็มาเป็นการตลาดต่างประเทศต่อมา อยากไปฝึกภาษาเพิ่มเติมก็เลยไปดูทุนพิเศษของสถานทูตอินโดนีเซีย ก็เลยได้ไปเรียนอินโดนีเซียหนึ่งปี
โอ้ โอ
ครับ
แล้วพอ้กลับมาอยากเป็นแอร์โฮสเตสก็ขอแม่ไปเรียน ระหว่างนั้นก็สมัครทุนไปแลกเปลี่ยน เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกาด้วยค่ะ
อ่า
ก็ตัดสินใจไปที่อเมริกาสองปี
ค่ะ
อืม
ความคิดที่จะไปเมืองนอกก็คือคิดว่าอยากซื้อรถ เพราะว่าที่บ้านมีแต่รถเก่าๆ เวลายายป่วยเนี่ยมันไปหาหมอลำบากต้องเหมารถเขาไปตลอด ก็คิดว่าถ้าอยู่เมืองไทยอ่ะคงใช้เวลาต้องสิบปีมั้ง ถ้าจะเอารถ แถมเดี๋ยวจะพานให้พ่อกับแม่เป็นหนี้ไปอีก เพราะพ่อเขาก็บอกจะออกให้แต่เราก็รู้ว่าพ่อต้องไปไปติดหนี้ธนาคารอีก ก็เลยก็เลยไปดีกว่า เก็บเสื้อผ้าเก่าๆ ใส่กระเป๋าไปกะว่าเดี๋ยวจะไปทิ้งที่นู่นไม่เอามาหรอกจะเอาแต่ของฝากมาฝากแม่ ก็มีเงินติดตัวไปเจ็ดพันก็ก็เสี่ยงไปอ่ะ พอเราอยู่สองปีอ่ะ ก็มันจบโครงการพอดี แล้วก็ยายเริ่มป่วย ก็คิดว่ากลับดีกว่า จะได้ช่วยแม่ดูยายด้วย ก็ดูแลมาเรื่อยๆ ก็ยายเขาก็อยู่จนวันสุดท้ายยายอายุร้อยปีสี่เดือน พอยายตายเราก็มาเริ่มต้นทำร้านใหม่อีกครั้งหนึ่ง เราก็คิดแล้วว่าเราทำร้านขายของชำแบบเดิมแบบแม่ไม่ได้หรอก เพราะมันเหนื่อย เราต้องพัฒนาใหม่อะ ถ้าเราเป็นร้านโชห่วยแบบเดิมอะ เราจะล้าหลังอะ แล้วเราจะจับลูกค้ากลุ่มใหม่ไม่ได้ ถ้ากลุ่มเก่าตายไปหมดแล้วอะ เราต้องพัฒนาตัวเองให้กับกลุ่มรองรับกลุ่มใหม่ด้วย ที่ ที่เขาเกิดมายุคเนี้ย
ครับ
แล้วพอกลับมาที่ร้านเนี่ย เรามาทำอะไรให้มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้างไหมคะ
เราก็นำระบบ พอส ที่จัดการการค้าปลีกเหมือนใน Modern Trade นำเข้ามาที่ร้านนะคะ
โอ
อ๋อเป็น้เรื่องเป็นราวขึ้น
โอ้คุ้มค่าจริงๆคุ้มค่าที่ไปเก็บประสบการณ์มา
อืม
ครับ
เยอะนะ
แล้วไม่กลัวเหรอฮะกับการที่เราเป็นร้านโทษนะฮะร้านโชห่วยกับมีบางร้านที่มันแบบโอ้โหขายแบบ คุณก็รู้ว่าไม่กลัวเหรอฮะ
ไม่กลัวค่ะ หนูขายเยอะกว่า
เฮ้ย
ขายหลากหลายกว่า
เออ
หลากหลายกว่าด้วยเหรอ
เออเนี่ย
ค่ะ
เออแล้วจุดเด่นของเราคืออะไรอ่ะ
คือหนูพยายามมองหาสินค้าใหม่ๆจากประสบการณ์ของหนูแล้วหนูซึมซับการขายของมาตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ย การที่เราเติบโตมากับชุมชนเนี่ยทำให้เรารู้วิถีชีวิต รู้ความต้องการของคนในชุมชนหนูก็
ชอบอะไร อืม
อ๋อ
จะหาสินค้าได้ค่อนข้างตรงกับความต้องการของคนในชุมชน
อ๋อ
อ๋อ
ตอนนี้บริการอะไรที่ร้านเรามีแล้วร้านอื่นไม่มี
ก็มีบริการมือถือออนไลน์เราจะเช็คโทรศัพท์ให้ผู้สูงอายุหมดนะคะ เสียงไม่ได้ยินหรือว่าข้อความกินเงิน แล้วก็มีบริการรับรับค่าน้ำค่าไฟหลังจากหมดเขต เพราะบางทีเงินเขาออกไม่ทันเวลาที่หมดเขต เราก็จะจัดการดูแลให้ตรงนั้น
โอ้โห
โอ้ยนี่เป็น
ตายตาย
เหมือนเหมือนคนในครอบครัว
นี่ อันเนี้ย โมเดิร์นเทรดยังยังไม่ได้ทำ
โมเดิร์นเทรดกลัวเลยนะเนี่ย
ค่ะเพราะว่า
โอ้ยตายตายตาย
เราเห็นโมเดิร์นเทรดทำไม่ได้เราก็เลยทำค่ะ
โอ้โห
เราอย่างนี้เราต้องมีลูกค้าประจำที่แบบหมุนเวียนเป็นแบบทุกเดือนทุกเดือนมาเนี่ยมีกี่คนครับที่แบบเนี่ยลูกค้าเจอหน้ากันบ่อยๆ
ลูกค้าวนเข้ามาก็ทั้งหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งมีประมาณแปดร้อยกว่าคนค่ะ
โอ
ก็คือ
้
โอ้โหเป็นลูกค้าเราหมดเลย
มีความสุขอะไรกับอาชีพนี้ครับ
ก็คือเราได้อยู่กับครอบครัวเราได้ดูแลพ่อแม่แล้วเราก็มีรายได้และลูกค้าของเราทุกคนก็เหมือนญาติมิตรเราก็พร้อมที่จะเอาใจใส่
ความฝันที่อยากได้กลับไปวันนี้คืออะไรคะ
อยากได้ทุนไปพัฒนาร้านให้เป็นสมาร์ทโชว์ห่วยจะได้ทันยุค สี่จี ค่ะ
เออ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ขออุปกรณ์ภารกิจแรกครับ นี่คือของที่ร้านครับเรานำมาบางส่วน
คือ
โอ้โห
เป็นของที่ที่ร้านเสาวนีชำว่า
ค่ะ
มีถ่านนะครับนี่น้ำตาลปี๊บใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ใช่ปูนที่กินกับหมากไหม
ใช่ค่ะ
เราจะท้าให้กดตักสินค้าของเราให้ได้น้ำหนักหนึ่งกิโล บวกลบได้ไม่เกินหนึ่งขีด
ค่ะ
เริ่มจากถ่านก่อนเลยครับ
ทานค่ะ
อย่างถ่านนี่ ในร้านค้าสมัยใหม่เขาก็ไม่ค่อยมีไหมหรือมี
ไม่น่ามีอะค่ะ แต่เราเลือกไม้สแกนะคะ
นะ อ๋อนี่คือเราใช้ไม้อย่างดีมาด้วย
ใช่ เพราะว่าจะให้
ไม้ที่ทำถ่านนะครับ
ให้ความร้อนสูงแล้วก็ไม่ค่อยเป็นขี้เถ้าอะค่ะ
โอ้ในแต่ละสินค้าครับเขาศึกษาไปลงรายละเอียด
ใช่ค่ะ
กด บวกลบไม่เกินขีดหนึ่งนะ
ค่ะ
แน่ใจนะ
แน่ใจค่ะ
ทางกรรมการครับ หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโล เป๊ะเลยเหรอโอ้โห
หนึ่งกิโลนะครับ บวกลบได้ไม่เกินหนึ่งขีดครับ น้ำหนักที่ได้คือ โอ้โห สามโลกว่า
นั่นถ่านหรือเหล็กฮะน่ะ
ฮะ
ถ่านหรือเหล็ก คุณปล่อยมือสิครับ
มือเกร็งใช่นะคะคุณซุป
เกินไปเยอะอ๋อครับปล่อยมือครับ น้ำหนักที่ได้คือ
เฮ้ย
หนึ่งกิโลครับ
โอ้
ผ่านนี่กะง่ายครับ ขอน้ำตาลปี๊บครับ
ได้ค่ะ
หนึ่งกิโลครับ
ค่ะ
เชิญครับ เราไม่เห็นแบบนี้นานแล้วนะ
อืม
นี่คือดั้งเดิมตอนเราเด็กๆเลยอะ
นี่คือเราจะบรรจุถุงไว้ก่อนหรือว่าเขามาซื้อแล้วเราค่อยตักครับ
บรรจุถุงไว้ก่อนค่ะ
นี่ต้องตื่นกี่โมงคะ
ตื่นหกโมงเช้าค่ะ แต่แม่ตื่นตีห้าค่ะ
ตื่นหกโมงเช้านี้ร้านเปิดกี่โมงคะ
ร้านเปิดหกโมงเช้าค่ะ
ชวนคุยเดี๋ยวเลย
ชวนคุยแล้วเขาจะเดี๋ยวเลยป่ะ
เอ่อท่านคณะกรรมการครับ
ครูขอโทษ
ชวนคุยแบบนี้
แล้วตักไปเรื่อย
ถ้า แม่ค้าผมใจดีขึ้นมานี่เกินกิโลนะครับ มั่นใจนะครับเท่าไหร่ครับ
หนึ่งกิโลค่ะ
หนึ่งกิโล แม่ค้าผมมั่นใจมาก หนึ่งกิโลนะครับบวกลบไม่เกินหนึ่งขีดครับและน้ำหนักที่ได้ โอ้โห
เฮ้ย
เป๊ะ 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 หนึ่งกิโลเป๊ะเป๊ะครับ ท่านกรรมการครับ ภารกิจนี้กดน่าจะยังไม่รู้ กดครับเดี๋ยวทีมงานมีภาพบางอย่างให้ชม ทีมงานครับขอสัญญาณภาพครับ นี่ครับ ที่ตำบลโคกปีบศรีมโหสถปราจีนบุรีครับร้านเสาวนีชำว่าครับ สักสักครู่นะครับสักครู่นะครับเอ่อนี่นี่รู้ไหมครับว่าเราบันทึกตรงนี้ไว้
ไม่รู้ค่ะ
ท่านคณะกรรมการครับทั้งหมดนี้คือการซ่อนกล้อง
เออ
ทีมงานปรึกษากับคุณแม่แล้วนะครับถ้ากดไม่พอใจกดไปคุยกับแม่นะครับ
ค่ะ
ชมต่อครับชมต่อครับ เขามาทำอะไรเขามานั้น
อ๋อ พอดีโทรศัพท์มือถือเขาดู YouTube ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้สมัครอีเมล
อ่า
มันต้องเข้าไปอัปเดตที่
แล้ว
Play Store ค่ะ
แล้วแล้วทำไมเราต้องนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์เข้าไปครับ
เพราะว่าเวลาหนูตั้งอีเมลของลูกค้าหนูจะตั้งจากบัตรประชาชนเลย กันลูกค้าหลงลืม ก็เลยพากันไปที่บ้านเขาเลยค่ะ
โอ้โห
นี่คือบริการที่กดทำเป็นประจำครับช่วยเหลือลูกค้าที่อาจจะยังไม่เข้าใจเทคโนโลยีและนี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้รายการสามารถแทรกซึมเข้าไปได้
ค่ะ
ระหว่างที่กดไปซ่อมโทรศัพท์ให้ลูกบ้าน สิ่งนี้เกิดขึ้นครับ
โอ้หน้าใช่ด้วยหน้า
โจรชัดๆ
หน้าโจรจริงๆ
ทีมงาน้
โอ
แอบไปที่ร้านกดครับวันนั้นทีมงานได้ไปสุ่มเลือกของบางอย่างมาจากร้านกด
อืม
แล้วเราจะนำของในร้านมาถามกด กดครับภารกิจนี้ต้องใช้สิ่งนี้ด้วยครับ ต้องปิดตา แต่เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจที่กลางเวทีนะครับเชิญครับ
ค่ะ
ทีมงานครับอุปกรณ์ขึ้นมาเลยครับ นี่แหละครับไปกินของเขาเฉย
แอบผมกินของเขาด้วย โอ้
ของที่เราสุ่มเลือกจากทางร้านกดมาเนี่ยมีสิบชิ้น ท่านคณะกรรมการชี้ได้เลยครับว่าอยากให้ผมสุ่มถามที่ชิ้นไหนครับ
แถวหน้าครับ
แถวหน้าชิ้นไหนครับนี่คือหนึ่ง
สองครับ
สองนะครับ ท่านผู้ชมครับคือสิ่งนี้นะครับ
แค่จับก็รู้เลยครับ
สิ่งนี้คืออะไรครับนำมาจากร้านเรา
กลมๆ มีเหมือนรูปดาว เครื่องเทศเอาไว้แกงหนูค่ะ แกงหนูหนูนาค่ะที่ชาวนาเขาจับมา
เครื่องเทศ แกงหนูนาเหรอครับ
ค่ะ
ถูกต้องครับ หนึ่งอย่างครับ
เอาอันนั้นอันนั้นไหมครับ
โอ้ยนี่อันนี้ยากมาก
ที่พี่ซุปจับอะครับ
โอ้นี่ไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ
อันนี้ตอนเด็กๆเราเราเห็นบ่อย
ผมเอาจริงๆผมผมยังไม่เข้าใจมันคือมันคือ
โตโตไม่รู้จักใช่ไหมครับ
อะไร เธอไม่เคยผ่านช่วงเวลานั้นเลยเหรอ
เด็กเด็ก
ครูต้องครูต้องเคย
อื
เด็กรุ่นหลังนี่เด็ก
ม
หรอ
รุ่นหลัง
อย่าใบ้เยอะอย่าใบ้
กดครับ
ไม่เคยได้ยิน
เยอะ
หวีหวีเสนียดค่ะ
เอาไว้ใช้ทำอะไรครับ
สางเหาค่ะ
เอ่อลูกค้ามาซื้อบ่อยไหมครับ
อ๋อไว้สั่งเขาอ่ะ
ซื้อบ่อยค่ะ พวกเด็กเด็กอนุบาลเด็กประถมอะค่ะ
เฉลี่ยเนี่ยมาบ่อยขนาดไหนกี่วันได้ขายได้ทีครับ
ก็ถ้าครูตรวจทีก็ขายได้ค่ะ
ยอดขายจะมาเมื่อครูตรวจครับหวีเสนียดถูกต้องครับ
โอ้โห
เฮ้ย มันเป็นสินค้าที่แบบ
อ๋อเหรอ
เออว่ะ
ของชุมชนจริงๆอ่ะ
อันนี้ของผมไม่นับนะครับผมขอแถมนะครับ
ค่ะ ไม่มีใน Modern Trade แน่นอน
รับรองว่าไม่มีฮะ
แกะดู
นี่มีซิปด้วยอะไรเนี่ย
เอ่ออันนี้ไม่ใช่ซิปครับเอ่อเป็นเป็นตัวหนีบรายการนำมาหนีบไว้จะได้อยู่ได้ครับ
อ๋อสายสิญจน์
แน่ใจนะครับ
แน่ใจค่ะสายสิญจน์
ไม่ใช่สายวิทย์เหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะสายสิญจน์
โอ้โห
มากันตอนนี้
อันนี้ได้ อันนี้ได้อันนี้ได้
มากันตอนนี้
อันนี้ดีครับ
ถูกต้องครับสายสิญจน์ครับ เข้าสู่ภารกิจสุดท้ายครับกดหน้าโต๊ะพี่โตเลยครับเชิญครับ
ค่ะ
กดครับภารกิจนี้เราจะทดสอบว่ากดรู้จักลูกค้ามากน้อยแค่ไหนนะครับ
ค่ะ
ทีมงานครับ ขอลูกค้าคนแรกมาเลยครับ ท่านนี้คือใครครับ
คุณลุงฤทธิ์มรกต
ครับ
ค่ะแก เป็นคนแก่ในหมู่บ้านแกชอบไปซื้อของที่ร้านเป็นประจำอายุประมาณเก้าสิบปีค่ะ
ครับ โอ้โห คำถามถามว่า ก่อนวันพระ คุณลุงฤทธิ์ไปร้านเรามักจะซื้ออะไรครับ
ซื้อกล้วยน้ำว้าค่ะหนึ่งหวี เอามาขึ้นหิ้งพระค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะตอบเลยเหรอ คิดคิดคิดหนึ่งนิดหนึ่งไหมครับคิดไว้ ใช่เลยเหรอแกซื้อสิ่งนี้เป็นประจำ
<laughs> ใช่เลยค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าแกต้องไหว้พระทุกวันพระเลยค่ะ
ใช่หรือไม่ครับคุณลุงฤทธิ์ครับใช่ไหมครับ
ชื่อนายฤทธิ์มรกต
อายุ
อายุเก้าสิบ
อายุเก้าสิบฟันยังสวยอยู่เลยนะ
อ้าวฟันอะไรฟันปลอมมาสองหนแล้วนะ
อารมณ์ดี
วันโกนวันพระไปซื้อกล้วย ไปบ่อยซื้อกล้วย
ไปซื้อกล้วยอะไร
กล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าถูกต้องครับ ผมว่าคุณลุงฤทธิ์จะเกินร้อยครับ
จริงค่ะ
ดูทรงแล้วเกินร้อยแน่ๆครับ
ดูทรงแล้วแข็งแรงเหลือเกิน
ที่หมู่บ้านมีผู้ใหญ่อายุยืนแบบนี้หลายท่านไหมครับ
หลายท่านค่ะ
โอ้โหเก้าสิบดูยังยังแข็งแรงมาก
ธรรมชาติใช่
ครับ
โหเขาอยู่กับธรรมชาติเนาะ
เดี๋ยวโจทย์ต่อไปครับยากขึ้นนะครับทีมงานครับขอลูกค้าท่านต่อไปครับ
คุณยายสำรวยสังสังทวดี
ครับ
จะมารูดบัตรประชารัฐที่ร้าน เดือนละครั้งจะขี่รถเครื่อง ฮอนด้า สีเขียวมา
โอ้โหนี่ลงรายละเอียดขนาดนั้นเลยครับ
ใส่เสื้อคอกระเช้าผ้าถุง
เป็นประจำ
ค่ะ
คำถามถามว่า เวลาที่มาครับ มาซื้ออะไรครับ
ซื้อข้าวสารหอมมะลิ
น้ำหนัก
ห้ากิโลค่ะ
เฮ้ย
ราคาเท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าบาทค่ะ
คือที่ผมตบมือเนี่ยผมรู้สึกแปลกใจว่าผมถามปุ๊บแล้วกดตอบปั๊บแต่ว่าความถูกต้องเนี่ยต้องเช็คสองฝ่ายนะครับตรวจสอบสองฝ่ายระหว่างกดกับคุณป้าด้วยนะครับ
ค่ะ
คุณป้าครับสวัสดีครับ
ป้าชื่อสำรวยจ้าขายขนมพวกขนมแห้งๆให้เด็กนักเรียนค่ะ
ปกติไปร้านพี่กดจะไปซื้ออะไรจ๊ะ
ไปซื้อข้าวสารค่ะข้าวหอมมะลิ
กี่กิโลเอ่ย
ห้ากิโลค่ะ
ราคาเท่าไหร่
สองร้อยห้าบาทค่ะ
ทำไมถึงชอบไปร้านพี่กดคะ
ต้องไปไปรูดที่นั่นค่ะไปเพราะที่อื่นไม่มีใช้บัตรประชารัฐค่ะ
น่ารัก
โอ้โหละเอียดจริงๆครับ ขอบคุณมากครับ
พวกเราทั้งสามคนให้
ผ่านค่ะ
กดครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวสิ่งที่กดทำไปยังผู้ใหญ่ King Power ว่ากดอยากจะพัฒนาร้านของเราครับทาง King Power ยินดีมากและอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งขอมอบงบประมาณให้กับกดในการนี้นะครับ สี่หมื่น บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณค่ะ
อัจฉริยะเกินร้อยสมาร์ทโชว์ห่วยของเรานะครับกดครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ